เหตุมีอยู่ว่า <laughs> โอ๊ย เว้าแล้วก็ตลกเจ้าของเนาะค่ะ อั่น แม่เพิ่นน่ะ เป็นคอกแรก คลอดลูกออกมาสี่ตัว ตุยไปแล้วสามนะคะ เหลืออยู่ตัวเดียว แต่ว่าแม่เขาให้นมลูกไม่เก่ง ตอนนี้เหมือนกับเวลาลูกจะดูดนมอะ เพิ่น เพิ่นจะ อั่น พลิกตัวหนีไหมคะ บ่ให้ลูกดูดนม เนี่ยเดือนกว่าๆแล้วยังตัวเท่านี้เอง บัดนี้แม่นมอย่างเราก็ต้องหาวิธีการ <laughs> ก็ไปซื้อนมแพะมาให้น้องกินเนาะค่ะ ก็ป้อนตามเวลาล่ะ นางก็ขาดนมเนาะ ก็เลยได้ตัวส่ำนี้ อั่น มื้อวานนี้ก็เลยมีไอเดียว่าเอาไปฝากยายเพิ่นกินนมยายเพิ่นก่อนนะ เพราะว่ายายเพิ่นก็คลอดลูกพร้อม พร้อมกันนี่เดะ สองตัว แต่ว่าเขาเกิดไล่กัน เกินกันบ่ บ่เกินสามมื้อ เอ้า สองตัวนั้นน่ะเขาโตแล้ว แต่เขาไปเกิดอยู่เทิงเล้า เล้า อั่น ข้าวแหมค่ะ มื้อวานแม่นม <laughs> มื้อวานแม่นมก็เลย อั่น เอาเพิ่นลงไปเล่นฝาก สิกินนม อั่น ยายเพิ่นซะเดะ ยายเพิ่นเหลียวเห็นเท่านั้นล่ะ คิดว่าเป็นลูกเจ้าของซะเดะบาดนี้ คิดว่าเราเอาลูกเจ้าของลงมาเล่น ลงมาจากเล้านะ นางก็คาบ ตัวน้อยน้อยนี่ขึ้นไปเทิงเล้า <laughs> คาบอย่างเร็วแล้วก็กระโดดขึ้นอย่างเร็วเลยแหมค่ะ ปื๊ย ตกใจหลาย ได้ไปหาบันไดมาปีนขึ้นเล้าข้าว ไปตามหาแมวน้อยเนาะ โอ๊ย เทิงตลก เทิงตกใจ เทิงตาอยากหัวเจ้าของ มันบ่คือเราคิด ความคิดเราเนาะ แมวมันหวงลูกเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เลี้ยงกันไปตามวิถีเรานี่แหละเนาะ เดี๋ยวก็โตแล้วมั้ง เนี่ยหนึ่งเดือนเพิ่งจะยังไม่เท่าฝ่ามือเลย แต่ตอนนี้เริ่มดื้อแล้ว